สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้ทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับในสุดสัปดาห์นี้ก็ฟอร์มูล่าวันมีเกมการแข่งขันนะครับที่ Red Bull Ring ออสเตรียสนามนี้ก็เป็นสนามที่ใช้แข่ง MotoGP อยู่นะฮะแต่ก็ยังมาไม่ถึงนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของ Red Bull Ring เนี่ยในฟอร์มูล่าวันก่อนก็สิ้นสุดการฝึกซ้อมไป เอฟ พี หนึ่ง ไปนะครับในช่วงประมาณช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาสี่ทุ่มตอนนี้ผมกำลังอัดรายการอัดคลิปอยู่ในตอนนี้ก็น่าจะเกือบๆจะใกล้จะลงสนามนะสำหรับรอบ Qualify Sprint ในพรุ่งนี้กันเนาะก็ฝากทุกคนนะครับไปติดตามผมในช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง เอฟ วัน Thailand กันด้วยครับ ทุกคนครับวันนี้เป็นวันเปิดขายบัตรขายตั๋ว MotoGP ที่สนามช้างบุรีรัมย์บ้านเราในวันแรกครับปรากฏการณ์ fever มาอีกแล้วนะฮะเมื่อใช้เวลาแค่น่าจะไม่ถึงห้านาทีครับรู้สึกว่าบัตร Grandstand เนี่ยขายหมดเกลี้ยงเรียบเลยนะฮะหลายคนก็บ่นกับผมว่าซื้อไม่ทันจองไม่ทัน นะฮะแล้วก็ทำให้ต้องเปลี่ยนใจนะครับไป ซื้อ stand อื่นดังนั้นเดี๋ยวคลิปรายการวันนี้นะฮะเราจะคุยกันหลายเรื่องหน่อยแต่เรื่องแรกเนี่ยผมจะเอาเรื่องของการซื้อบัตรซื้อตั๋ว MotoGP นี่แหละมาเล่านะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ วิธีการนะครับว่าใครซื้อทันไม่ทันยังไงเนี่ยจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะเอาประสบการณ์จะเอาแนวทางการทำใจไม่ใช่แนวทางการแก้ไขมามาอธิบายให้ฟังนะฮะแล้วก็ เรื่องราวในบทความที่ผมเขียนในวันนี้จะมีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับผมก็จะนำมาเล่าในคลิปนี้เผื่อว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ถนัดการอ่านถือว่าต่อต่อไปจากนี้ไปเวลาวันไหนก็ตามที่ผมลงบทความไปเนี่ยผมจะเอาบทความเหล่านั้นมาสรุปเป็นภาษาพูดทุกคนว่าโอเคไหมฮะนะไม่โอเคก็ต้องโอเคล่ะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวว่ากันเรื่องของบัตรกันก่อน ทุกคนเชื่อไหมครับว่าผมเองยังไม่มีบัตรยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะเล่าจะพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการโม้บอกว่าแหมคุณปุ้ยคุณแอบไปซื้อบัตรซื้ออะไรมาแล้วคุณก็พูดได้สิว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรนะฮะด้วยความสัตย์จริงฮะผมยังไม่ได้ซื้อบัตรเพราะว่ายังไม่สะดวกที่จะไปซื้อในช่วงเวลานั้นนะฮะติดภารกิจติดอะไรกันอยู่แต่ผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกกังวลใจไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยทำไมซื้อไม่ทันอยากจะซื้อตรงนั้นตรงนี้เนี่ย แบบนี้จะได้ไปดูเหรอแบบนี้จะได้ไปนั่ง stand นั้นเหรอจะได้ไปเชียร์คนนั้นคนนี้เหรอเนี่ย ผมไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยฮะแล้วไม่ได้มองว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันจะหายากขนาดนั้นเลยเหรอไม่ฮะผมผมไม่เชื่อโดยเด็ดขาดครับ จากประสบการณ์ที่เราได้เห็นที่ผ่านมาเนี่ย พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยสิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงๆก็คือที่อยู่ที่พักมากกว่าครับนะผมอยากจะฝากแนะนำไปยังเพื่อนๆนะครับที่อยากจะซื้อ Grandstand หรืออยากจะซื้อแฟบ stand สมเกียรติ stand อย่างเงี้ยแล้วมันไม่ทันนะฮะ ประมาณ สามสี่ นาทีนะก็หมดขายหมดไปเนี่ย ก็คือเราไปตัดสินใจว่าเอาเอา side stand ก็ได้เอา stand ไหนก็ได้ที่คือผมไม่ได้บอกว่า stand นั้น stand นี้มันไม่ดีนะฮะแต่อยากจะบอกว่าถ้าเราตั้งใจที่ที่จะซื้อ stand นี้แล้วมันหมดเนี่ยรอไปก่อนสักสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะอย่าอย่าเพิ่งไปบอกว่าอุ้ยกลัวไม่ทัน stand ไหนก็เอาว่าเดี๋ยวไม่ได้ไปเดี๋ยวไม่ได้ดู มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะย้ำครับมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น ใครที่แบบว่าเล็ง grandstand ไว้อย่างนี้ แล้วซื้อไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วตัดสินใจไปซื้อ side stand ซื้ออะไรรอเนี่ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปรีบร้อนขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ามันยังมีอยู่ช่องทางเนี่ยมันยังมีอยู่เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกแล้วกันณขนาดนี้จากนี้ไปไปจนถึงวันแข่งขันจริงยังคงเหลือระยะเวลาอีกยาวนานนักนะครับนะผมเองไม่เดือดไม่ร้อนเลยนะฮะแต่สิ่งที่ทุกคนควรจะเดือดร้อนควรจะเป็นเรื่องที่อยู่ที่พัก ถ้าเป็นโอเคล่ะเป็นผู้ชายอย่างเราเราเนี่ยไปเนี่ยผมผมไม่ห่วงนะมักอ่าไม่ห่วงมากมายนักหรอกฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนก็ไปอยู่ง่ายกินง่ายไงไม่เรื่องมากก็เอาเต็นท์อะไรไปกางนะฮะตามพื้นที่ที่เขาจัดให้ หรือจะไปกางที่ไหนก็ได้มันถ้าเกิดว่าเป็นขาลุยเนี่ยไม่แน่จะมีปัญหานะฮะหรืออาจจะรวมกลุ่มรวมแก๊งกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกคนได้คุยกันอยู่นะครับเดี๋ยวให้มันใกล้วันก่อนเผลอๆเนี่ยผมอาจจะอยู่ในแก๊งไหนแก๊งหนึ่งแก๊งใดแก๊งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะผมพยายามที่จะไม่เตรียมอะไรไว้ก่อนล่วงหน้าฮะทุกคนเพราะว่าผมผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยมันมันไม่ต้องไปไปพะวงอะไรนะฮะ คือเราสามารถที่จะไปนัดเจอใครก็ได้เพื่อนๆน้องๆอะไรเงี้ยก็อาจจะรวมตัวอาจจะแบบว่ามีกิจกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นก็ก็ไม่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่แต่ผมเห็นใจนะครับทำไมผมถึงบอกว่าปัญหาเรื่องที่พักเนี่ยมันมันเรื่องใหญ่สำหรับบางคนบางคนไม่ได้ไปแบบนี้ไงบางคนไปกับแฟนไปกับครอบครัวไปกับลูกอย่างเงี้ยไปกันหลายคนเป็นหมู่คณะใหญ่บางคนมาจากภาคใต้มาจากภาคเหนือก็เดินทางมาไกลอ่ะนะฮะเดินทางมาไกลแล้วทีนี้ก็จะให้ไปพักในที่ที่มันอาจจะดูแบบว่าลุยๆหน่อยก็อาจจะไม่ถนัดนะฮะ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าที่อยู่ที่พักในอำเภอเมืองเนี่ยในตอนนี้น่ะน่าจะเต็มหมดแล้วล่ะครับหรือถึงมันมีมันมันจะแอบมีเรื่อยๆนะครับเท่าที่อ้างอิงจากที่ผ่านมาเนี่ยแต่มันจะแอบมีรูปแบบไหน บางคนเขาก็จะใช้บ้านของเขาเนี่ยเป็นโฮมสเตย์นะครับอาจจะมีลานบ้านมีอะไรไว้เป็นที่กางเต็นท์หรือว่ามีห้องไว้แบ่งเช่าอะไรอย่างนี้เนี่ยมันมันจะมีเล็ดลอดออกมาจากในระบบนะครับย้ำนะครับว่ามีแต่อาจจะมีน้อย ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเผื่อใจไว้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่ไป หาที่พักนะครับในอำเภอรอบนอก อาจจะเป็นอำเภอสตึกหรืออำเภออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแม้กระทั่งในจังหวัดใกล้เคียงนะฮะในโคราชอย่างนี้ในสุรินทร์อย่างนี้นะครับนะอำเภอต่างๆที่ไม่ใช่อำเภอเมืองของบุรีรัมย์เนี่ยก็ก็หลายจุดนะฮะแล้วเสียเวลาขับรถประมาณสักครึ่งชั่วโมงประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ที่ลำบากอะไรนักมากมายนะเพราะอะไรเพราะว่าการแข่งขันจริงเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งการซ้อมกันอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ว่าซ้อมเช้าตรู่นะทุกคนนะครับดังนั้นทุกคนตื่นมาประมาณ สักหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยยังทันฮะยังทันครับยังทันสบายบือเลยล่ะแล้วก็ ทางที่เท่าที่ผมไปเจอมากับตัวเองนะครับไม่ว่าจะมาจากแหล่งไหนก็ตามเนี่ยนะฮะ ถนนหนทางนะครับที่มุ่งเข้าสู่อำเภอเมืองของบุรีรัมย์เนี่ยค่อนข้างสะดวกครับค่อนข้างสะดวกนะฮะ ไปอยู่ที่ไหนผมก็ว่าไม่น่าไม่น่าจะใช่ปัญหานะในกรณีที่มันหาไม่ได้จริงๆในเรื่องของที่พักเนี่ยทุกคนก็ต้องมองไปที่อื่นบ้างเท่านั้นเองนะฮะก็เห็นใจก็เห็นใจผมเองผมเคยไปเจอบางท่านนะครับที่มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งจากโน้นนะครับจากภาคใต้เลยนะฮะเรียกว่านั่งเครื่องบินมาแล้วก็มาเช่ารถมาอะไรต่อเนี่ยวุ่นวายก็เลยอาจจะซีเรียสเรื่องของที่พักหน่อยคือจะให้ไปนอนเต็นท์นอนอะไรมันอาจจะจะลำบากใช่ไหมไม่ได้ว่าขนของคนใดมาขนาดนั้นดังนั้นก็ ตรงอำเภอรอบนอกเนี่ยมีนะฮะมีมีแน่ๆนะครับเนาะอ่ะนั่นก็คือเป็นเรื่องนะครับของการจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วย้ำนะครับผมเองยังไม่ได้มีบัตรอะไรอยู่ในมือเลยนะฮะแต่ตั้งใจจะไปซื้อบัตรแกรนด์สแตนด์ครับทุกคน นะครับตั้งใจจะไปซื้อตรงนั้นกันอ่ะทีนี้ข่าวนะครับที่เขียนไปในบทความนะครับที่แชร์ไปให้ทุกคนได้อ่านในหน้าชุมชนใน Facebook เนี่ย เอาเป็นเรื่องของจำนวนเครื่องยนต์ก่อนดีกว่านะครับว่าสิบเอ็ดสนามผ่านไปครึ่งทางเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยเขาได้ใช้ เครื่องยนต์ก็เปิดเครื่องยนต์กันไปคนละกี่เครื่องกันแล้วนะฮะวันนี้จะเอาเรื่องนี้มาเล่าเป็นเรื่องแรก ในทีมโรงงานนะฮะกฎของทีมโรงงานเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าค่ายก็คือ Yamaha Honda Suzuki เค ที เอ็ม Ducati ห้าค่ายเนี่ยนะฮะพวกเขาอยู่ในกฎโรงงานแล้วก็คือพวกเขาประสบความสำเร็จนะครับคะแนนมันก็เกินเรื่องของทีมสัมปทานที่ได้สิทธิพิเศษไปเรียบร้อยนะฮะก็เลยทำให้ได้ เจ็ดเครื่องนะครับต่อคน เจ็ดเครื่อง ในขณะที่มีทีมเดียวนะครับที่ยังผลงานในรอบ ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้ดีก็เพิ่งที่จะมาดีในปีนี้นั่นก็คืออาร์พีเลียนะครับดังนั้นอาร์พีเลียก็เลยกลายเป็นแค่ทีมเดียวที่อยู่ในทีมสัมปทานในสิทธิพิเศษก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยคนละเก้าเครื่องนะฮะ คนละเก้าเครื่องนะครับก็คือมาริวินยาเลสแล้วก็อาเลสเอสปาการโรครับก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษนะครับหนึ่งในหนึ่งในสิทธิพิเศษที่ที่ได้รับมานะครับหลังจากที่เป็นทีมที่ไม่ได้เข้ากฎของทีมโรงงานซึ่งในปีหน้าคิดว่าคาดว่าอาร์พีเลียน่าจะไม่รอดครับน่าจะถูกบรรจุเข้าไปใน กฎของทีมโรงงานกันทั้งหมดนะครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วล่ะคราวนี้เนาะ ก็โดยรวมเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ สองคนนะครับที่เรียกว่าใช้เครื่องยนต์อ่าจริงๆจริงๆใช้ใช้ประมาณห้า ห้าเครื่องเนี่ยเกือบเกือบเท่ากันหมดฮะแต่จะมีอยู่สองคนที่เรียกว่า ส่งคืนเครื่องยนต์เนี่ยไปหาโรงงานก็คือเขาเรียกว่า retire เครื่องยนต์ไม่ไม่ได้นำมามาใช้แล้วเนี่ยก็คืออเล็กซ์มาเกสแล้วก็ทากากินากากามิ มันเป็นอย่างนี้ฮะ เจ็ดเครื่องเนี่ยครับของนากากามิของ มาเกสเนี่ย ก็คือเขาจะใช้ไปห้าใช่ไหม แต่อีกสามเนี่ยก็คือมันอาจจะมีปัญหา นะครับหมายถึงว่าสามในห้าเครื่องเนี่ยก็คือเปิดมาใช้แล้วนะครับเขาก็เลยส่งคืนไปแล้ว มันอาจจะมาจากการที่นักแข่งทั้งคู่เนี่ยล้มกันเยอะล้มกันบ่อย บางท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะคุณปุ้ยฮะคนนั้นก็ล้มบ่อยคนนี้ก็ล้มเยอะทำไมยังไม่ได้ส่งคืนเครื่องยนต์ไปให้โรงงานเนี่ยยังไม่ได้ retire เครื่องยนต์เลยล่ะครับอ่านะฮะมันอาจจะล้มก็จริงนะครับแต่มันมันไม่ได้มีผลเสียกับกับตัวเครื่องยนต์สักเท่าไหร่ อ่ามันอาจจะไปเรื่องของชิ้นส่วนภายนอกเนี่ยมันพังมันเสียหายไปแต่ตัวเครื่องอาจจะยังโอเคอยู่ก็ได้นั่นคือส่วนหนึ่งนะครับที่เขาไม่ retire เครื่องยนต์ไป หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะ ซ่อมได้อยู่นะครับมันไม่มีความเสียหายเยอะแล้วก็เตรียมไว้เผื่อฉุกเฉิน ประเด็นที่สองประเด็นที่สามก็คือเขาอาจจะเตรียมไว้ เผื่อใช้แบบว่าเป็นตัวอ้างอิงเป็นตัวเก็บข้อมูลอ่านะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลอาจจะว่าต้องการความชัวร์ที่สุดนั่นก็เลยทำให้อเล็กมาเกสแล้วก็นาคากามิเนี่ย retire ไปสามในขณะที่คนอื่นเนี่ยก็ จะ retire ไปหนึ่งส่วนมากนะครับแต่แต่ ประมาณสักเลยครึ่งประมาณ สิบห้าถึงสิบหก คนเนี่ยยังไม่มีใครเอาเครื่องยนต์ retire เข้าโรงงานเลยฮะก็คือแต่เปิดใช้มาห้าอย่างอย่างแฟบอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะก็เปิดใช้มาจากเจ็ดเครื่องเนี่ยนะฮะก็ใช้ไปห้าเครื่องแล้วก็นั่นก็หมายความว่าก็เหลืออยู่สองเครื่อง ก็แฟบก็มีโอกาสที่จะเปิดเครื่องเครื่องเข้ามาอีกสองเครื่องใหม่เนี่ย แต่ถ้าไอ้สองเครื่องใหม่เนี่ยปุ๊บอาจจะแบบว่าสามารถที่จะเอาเครื่องที่เปิดไปก่อนหน้านี้นะฮะอ่าอีกห้าเครื่องเนี่ยเอามาก็ได้ โดยที่อาจจะเอามาสับใส่ แชสซีตัวใหม่เอามาสับใส่อะไรใหม่ก็ได้มันมันมันแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละค่ายแต่ละทีมในสูตรใครสูตรมันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนที่เปิดเครื่องยนต์น้อยที่สุดก็คือลาอูเฟอร์นันเดส เฟอร์นันเดสรู้สึกว่าจะเปิดไปสามเครื่องหรือว่าสี่เครื่องเนี่ยผมก็จำไม่ได้ที่ผมเขียนน่าจะประมาณนั้นเอาง่ายๆว่าน้อยที่สุดอ่ะน้อยกว่าทุกคนเพราะว่า ราอูเฟอร์นันเดสนะครับนักแข่งของเทคทรีหมายเลขยี่สิบห้าเนี่ยก็ไปพักยาวไปหน่อยฮะ บาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงแข่งขันหลายสนามนะครับ แล้วก็ในส่วนของมาร์คมาร์เคสแล้วก็สเตฟานบัตเดิลนะครับหมายเลขเก้าสิบสามกับหมายเลขหกเนี่ยอันนี้ใช้รถเครื่องยนต์เดียวกันนะฮะเผื่อมีใครถามเผื่อมีใครสงสัยครับอ่าก็คือพอมาร์คไม่ได้แข่งขันต่อเนี่ยบัตเดิลก็ใช้โควต้าของมาร์คต่อไปเลย อ่าประมาณนั้นนะครับอ้าวเรื่องที่สองที่จะนำมาเล่าก็คือเอาเป็นเรื่องของ เรื่องของ เค ที เอ็ม อ่านะครับ ดานี่เปโดซ่าฮะ test rider คนคนเก่งนะครับอ่าพ่อใหญ่จิ๋วของหลายๆคนนี่แหละก็ออกมาแสดงความกังวลใจนะครับว่าจริงๆแล้ว เค ที เอ็ม เนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเฝ้ารออยู่ มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เบ็ดเสร็จส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเปโดซ่ามองว่ามันเป็นเพราะว่าการเข้าร่วมกฎโรงงานของ เค ที เอ็ม ในปีนี้มันเลยทำให้เหมือนพัฒนาไม่สุด ทุกคนจะเห็นนะครับว่าในปีที่แล้วเนี่ยครับหรือแม้กระทั่งปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เค ที เอ็ม เนี่ยร้อนแรงมากครับพวกเขามีโพเดียมรวมกันเนี่ยนับสิบครั้งฮะพวกเขามีชัยชนะทั้งทีมหลักทีมรอง โอ้โหนะแล้วขึ้นมาครั้งแรกก็ชนะได้อยู่ทีมรองก็ชนะได้ นั่นก็คือเป็นความยิ่งใหญ่ของ อาร์ ซี สิบหก ก็คือพอหลังจากนั้นมาปุ๊บนะฮะ พอมาในปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังคงสามารถที่จะมีผลงานที่ดีได้นะฮะแต่เมื่อเอามารวมกันความสำเร็จเนี่ยมันกลายเป็นว่า ไอ้คะแนน หกแต้มที่เป็นคะแนนคะแนนของสัมปทานพิเศษเนี่ยมันก็เกินโควต้าไปดังนั้นในปีนี้ เค ที เอ็ม ก็เลยใช้กฎโรงงานแบบเต็มตัว เปโตซ่าก็เลยมองว่านี่นะนี่นี่ก็คือจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เรียกว่า เค ที เอ็ม เนี่ยเหมือนไปไม่สุดอ่านะฮะ เค ที เอ็ม ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบว่าทดสอบทดลองบางสิ่งบางอย่างได้เพราะว่ามันเจอกฎของโรงงานเนี่ยเข้ามาประเด็นนี้ผมเชื่อนะฮะว่าหลายคนน่าจะ คิดเชื่อมโยงไปถึงอาร์พิเลียของเอสปาการโรใช่ไหมฮะว่า เอาเห็นตัวอย่างของ เค ที เอ็ม ไหมล่ะ เค ที เอ็ม ก็จะมีสถานะคล้ายๆของอาร์พิเลียนะครับในตอนแรกก็คือแบบอุ้ยแบบพุ่งมามากเลยฮะพุ่งขึ้นมาเลยแบบ ถึงเวลาที่จะต้องพังงานแล้วหรือเปล่าแต่พอมาเจอกฎโรงงานปีนี้ไปไม่เป็นเลยฮะทั้งที่เปิดหัวมาอย่างสวยงามฮะ เค ที เอ็ม เนี่ยชนะด้วยมีโพเดียมด้วยครับแต่หลังจากนั้นมาปุ๊บก็ไม่สามารถจะต่อสู้เพื่อหัวแถวได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับค่ายส้มนะครับแล้วก็มีสิ่งที่จะต้องรับมือก็คือนักขับคนใหม่ในปีหน้านะฮะก็ต้อนรับแจ็คมิลเลอร์นะครับเปโดซ่าก็มองว่า ตัวเขาเองก็ยอมรับนะครับว่าเขาไม่เคยรู้จักแจ็คเป็นการส่วนตัวอะไรไม่ได้รู้จักแจ็คมากนะฮะแต่ก็มองจากภายนอกเข้าไปเนี่ย ก็จะเห็นว่าแจ็คเนี่ยเป็นนักแข่งที่เรียกว่าอาจจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการที่สามารถที่จะขับรถได้ในหลายๆเวอร์ชั่น นะครับแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะไปได้ดีในสภาพสนามที่ไม่ค่อยปกตินักอาจจะมีฝนหรือว่ามันไม่แห้งสนิทอะไรทำนองนั้นนะฮะ นั่นก็คือสิ่งสิ่งที่เปโดซ่ากล่าวไปถึงแจ็คนะครับก็ดูนะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาจะร่วมงานกันและจะออกมายังไงในปีหน้าเพราะว่าใดๆแล้วแจ็คก็คือหนึ่งในนักแข่งที่ประสบการณ์สูงคนหนึ่งใน MotoGP ในยุคนี้เช่นกันนะฮะก็ปีหน้าจะไปจับคู่กับทางแบรดบินเดอร์นะครับส่วนมิเกลริเวล่าก็ออกไปตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่า เซ็นสัญญาแล้วหรือยังกับ อาร์ เอ็น เอฟ มีแต่ข่าวล่ำข่าวลือนะฮะรวมทั้งน้องใหม่นะครับสองคนใน Tech ทรี ทั้งเรมี่การ์ดเนอร์แปดเจ็ดแล้วก็ ราอูเฟอร์นันเดสสองห้าเนี่ย อาจจะมีคนใดคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าโบกมือ bye bye ไปจากทีมแว่วๆมาประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือเป็นในส่วนของ เค ที เอ็ม อ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของแฟรงกี้ฮะฟรังโกมอร์บิเดลลี่ครับนักแข่งหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะซึ่งแน่นอนว่าเขาคนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆครับนี่ก็คือนักแข่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นระดับหัวแถวเคยชนะมากที่สุดเคย เป็นรองแชมป์โลกเคยต่อสู้เพื่อหัวแถวเคยล้มสู่วีมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะครับแต่ไงกลายมาพอขึ้นทีมโรงงานปั๊บเดียวเนี่ยนะฮะเรียกว่าไม่สามารถที่จะเค้นเอาศักยภาพของตัวเองในขณะที่พีคสุดๆนี้ออกมาได้ แล้วมีหนำซ้ำยังเจอเพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือฟาบิโอ ควาตาราโรเนี่ยสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะฮะแฟรงกี้ก็ออกมาพูดออกมาเปิดใจนะว่า เขาก็ชื่นชมแฟบเป็นอย่างมากนะครับเขาบอกว่าแฟบเองก็คือถ้าจะมีก็มีมีสื่อนะฮะสื่อจากเยอรมันสปีดวิไปถามเขาว่าคุณประทับใจนักแข่งคนไหนมากที่สุดในตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาประทับใจฟาบิโอ ควาตาราโรเพื่อนร่วมทีมประทับใจตรงไหนละก็ตรงที่ว่าแฟบเองเนี่ยขับ เอ็ม วัน รถที่มีแพ็กเกจเดียวกับเขาสเปคเดียวแพ็กเกจเดียวกันเนี่ยแต่ทำไมถึงสามารถไปได้เร็วกว่าเขาเยอะจังตรงนี้ก็คือ ทั้งประทับใจแล้วก็ทั้งทึ่งนะฮะเรื่องนี้เขาให้ความเห็นว่าในส่วนของแฟบเนี่ยเขาบอกว่า แฟบแฟบเนี่ยเป็นเป็นนักแข่งที่ใช้ทุกซอกทุกมุมของ เอ็ม วัน เนี่ยได้คุ้มค่าได้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆแฟรงกี้ใช้คำอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็มองว่าการที่เขา สามารถที่จะดึงจุดแข็งของ เอ็ม วัน ออกมาได้ก็คือเขาเร็วในโค้งมากครับ เขาไปเร็วในโค้งมากเขาเป็นคนที่เบรกได้ช้า ไปได้เร็วแล้วก็เบรกได้ช้าคือจุดนี้นะฮะมันมันทำให้ เขาทำเวลา pace race นิ่งแล้วก็ทำเวลาต่อรอบออกมาได้เร็ว อืมนะครับแล้วแฟรงกี้ไม่ได้ปฏิเสธนะฮะว่าข้อมูลต่างๆในทีมเนี่ยเขาสื่อสารเขามองเขาดูกันหมดแหละ พยายามทุกสิ่งอย่างนะครับหลายคนอาจจะไปเข้าใจนะครับว่าแฟรงกี้ไปโดนยัดเยียดให้เอาสเปครถของแฟบฟอร์มก็เลยไม่ดี อ่าพยายามที่จะหาเหตุผลตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่านักแข่งเขายืนยันหลายครั้งนั้นก็ประเด็นนี้นะว่ามันไม่ใช่ฮะ ก็คือต่อให้ใช่จริงก็คือมันมาจากความต้องการของแฟรงกี้เอง มันไม่แปลกครับที่เราจะอ้างอิงจาก setting รถของคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ซึ่งมันดีงามแค่ไหนแล้วฮะที่คนคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมทีมของเราก็จะได้ให้ข้อมูลกันแบบชัดๆใช่ไหมครับอ่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยโอเคนะยังสามารถที่จะไปไปลอกเอาวิธีการ ก็เรียกว่าอะไรนะไปลอกเอากลยุทธ์อะไรต่างๆเนี่ยมานะแต่นี่มันไม่ได้เป็นการลอกเขาเป็นการแชร์ข้อมูลกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นในส่วนของปัญหาเรื่องของ ทีมงานอันนี้มีปัญหาหรือเปล่าตัวนักแข่งเองก็เคยบอกมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับว่าว่าไม่ใช่แต่ตอนนี้ผมเองในส่วนตัวผมมองเข้าไปผมมองว่าแฟรงกี้น่าจะขาดความมั่นใจอย่างรุนแรงครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงทีมงานไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะ แล้วถ้าพูดถึงว่าการที่จะไปยัดเยียดสเปคของแฟบ setting ของแฟบเนี่ยให้กับแฟรงกี้ไปเนี่ยมันไม่ใช่ฮะเพราะว่านักแข่งเองเขาก็บอกเขาก็แบบว่ายอมรับออกมานะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเป็นประโยชน์เนี่ยโอเคละมันก็สมควรนะฮะอย่างนักแข่งหลายคนก็ใช้วิธีนี้ฮะอย่างพอยส์ปาการโรอย่างเงี้ยก็ใช้ setting ของมาร์คมาร์เกซแต่แต่พอทำแล้วมันหาไม่เจอไงแฟรงกี้ก็บอกว่ามันมันมันเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนนะครับในสิ่งที่ควาตาราโรทำเนี่ย นะฮะมันมองดูมันเหมือนมันง่ายแหละนะคือเหมือนว่าคุณก็ไปให้เร็วสุดเท่าที่จะเร็วได้ในโค้งแล้วคุณก็เบรกช้าๆ อ้าวถ้าเกิดว่า มันทำได้เนี่ย ทุกคนเนี่ยมันก็คงจะไม่ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมฮะคือพูดแบบนี้มันเหมือนง่ายแหละ มันเหมือนประมาณว่า คุณจะต้องเว้นระยะเบรกสมมุติว่าต่อให้ขับแบบสไตล์เดียวกับแฟบเลยเนี่ยต่อให้ไปบอกว่าแฟบเฮ้ยนายนายนายเบรกเท่าไหร่ว่าโค้งเนี่ยไอ้โค้งที่หกที่อาร์เซนเนี่ย สมมติว่าแฟบบอกว่าแฟบไปเบรกตรงจุดเนี้ยไปชี้เป้าเลยนะฮะชี้บอกว่าเบรกตรงจุดเนี้ย อ่าก็คือที่ความเร็วเท่านี้เบรกตรงจุดเนี้ยต่อให้แฟรงกี้ไปทำเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ แฟรงกี้บอกว่ามันมันลึกลับซับซ้อนมากนะครับในในสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมเป็นอยู่เขาก็พยายามจะหาแต่ในส่วนของตัวเขาเองนะครับเมื่อถูกถามว่าคุณรู้สึกเหมือนประมาณว่ารู้สึกว่าเสียความมั่นใจหรือว่ารู้สึกว่าที่ที่คุณยืนอยู่เนี่ยมันมันโอเคไหมเมื่อเทียบกับที่ผ่านมาในทีมรองเนี่ยทำไมมันไกลห่างกันเหลือเกินเขาบอกเขาไม่เสียใจนะเขาเขาว่านี่แหละฮะคือมันที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาแล้ว เพราะเขาคิดว่าการที่ได้อยู่ในทีมโรงงานเนี่ยได้ขับรถสเปคที่ดีที่สุดได้แพ็กเกจทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีที่สุดแล้วได้อยู่ในทีมที่มีนักแข่งที่ดีที่สุดเนี่ยอันนี้ก็คือมันเป็นอะไรที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วมันเพียงแต่ว่ามันน่าเสียดายตรงที่ในตอนนี้ก็คือเขาจะต้องดิ้นรนต่อสู้กับสิ่งที่แย่ๆในหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นอยู่แทบจะทุกที่ทุกสนามอืแต่เขาก็มองว่านี่มันก็คือมันเป็นความท้าทาย ความท้าทายมันก็ก็คือความท้าทายมันก็ย่อมเป็นเช่นนี้แหละแฟรงกี้เขาบอกแบบนี้ฮะ นั่นก็ถือว่านักแข่งเองก็ยังยังมีใจสู้อยู่นะฮะแต่ผมมองว่าในส่วนหนึ่งนะครับก็คือเขาอยู่ในฐานะของเพื่อนร่วมทีมที่ดีมากนะครับกับการที่เจ้าตัวนั้นอยู่ในสภาวะแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ให้ความเห็นในเชิงที่แบบว่าเหมือนจะยิงยโสเหมือนที่จะอวดหรือว่าจะไปอิจฉาเพื่อนร่วมทีมเนี่ยกลับกลายเป็นให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมในแบบนี้นะฮะ กับสัญญาหนึ่งปีที่เหลืออยู่ก็คือในปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะ เราเองก็คงจะคาดหวังนะครับว่ายามาฮ่าเองน่าจะแบบว่าสนับสนุนแฟรงกี้ไปจนตลอดรอดฝั่งคงจะไม่ใช่กรณีเหมือนมาร์ควินยาเลสของวินยาเลสนั้นที่ไปด้วยกันไม่ได้นั้นเพราะว่ามีปัญหากันนะครับมีการ action ใส่กันมีการจงใจเบิ้ลเครื่องเบิ้ลอะไรตรงนั้นใช่ไหมฮะ คือผมเองก็ไม่ได้ว่าจะมาโลกสวยว่าจะแบบจะปกป้องยามาฮ่าอย่างเดียวหรือจะไปปกป้องนักแข่งอย่างเดียวคือมันมีเหตุมันมีกรณีอยู่ทำไมถึงแยกทางกันแต่ในส่วนของแฟรงกี้ถ้าตราบใดที่ยังไม่มีเหตุการณ์เหมือนกับท็อปกันเนี่ย ผมเองนะครับลึกๆผมก็อยากจะให้ยามาฮ่าเนี่ยอย่าทำอะไรเลยนะฮะอย่ามาลอยแพอย่ามาอะไรกลางคันเลยครับก็อยู่กันไปจนรอดฝั่งไปนะครับก็ขอให้กำลังใจแฟรงกี้นะครับขอขอให้เรียกว่าเจอนะครับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่กำลังค้นหาอยู่ในตอนนี้ เข้าใจนะครับว่าเขาเองก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่างไรเสียก็รอดูนะฮะว่า วิศวกร เอฟ วัน นะครับที่เคยทำงานกับ Ferrari นะครับวิศวกร ชื่อดังชาวอิตาลีนะครับยามาฮ่าก็ดึงมาร่วมงานเนี่ยก็มารอดูซิฮะว่าในอีกสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับผลงานของเขาน่ะจะดีงามกับ เอ็ม วัน ขนาดไหนแล้วก็แฟรงกี้จะได้ประโยชน์จากตรงนี้หรือเปล่านี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่าครับใคร อยากจะสอบถามเรื่องบัตรเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วเพื่อนๆที่ซื้อแล้วก็มาให้ข้อมูลกันได้หรือใครยังไม่ซื้อยังไม่อะไรเนี่ยนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันยังไงนะฮะเรื่องที่พักเรื่องบัตรเรื่องอะไรเนี่ยเผื่อผมว่าคนที่ไม่เคยไปดูเนี่ยฮะคนที่ตั้งใจจะไปดูครั้งแรกเนี่ยผมว่ามีความตื่นเต้นฮะยิ่งเป็นคนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วไม่ทันเนี่ยโอ้คิดมากนะฮะโอ้ยแบบนี้จะได้นั่ง grandstand ไหมจะได้นั่ง stand แฟบจะได้นั่ง stand กล้องไหมอ่านะครับตรงนี้ก็เรียกว่ามาช่วยแชร์นะครับประสบการณ์ตรงนี้กันหน่อยแล้วกันเนาะลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่รีบไปดู เอฟ วัน ก่อนสวัสดีทุกคนครับ